โรงเรียนคึมใหญ่วิทยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาอุบลราชธานีอำนาจเจริญ ที่ตั้ง เลขที่ 124 หมู่ 1 ตำบลคึมใหญ่ อำเภอเมือง จังหวัดอำนาจเจริญ 37000 ผู้บริหารโรงเรียน นางอนงนุช วิริยะสุหทัย หัวหน้ากิจกรรมผู้บำเพ็ญประโยชน์ นางสุพี โสดาภักดิ์ เปิดหมวดกิจกรรมผู้บำเพ็ญประโยชน์รุ่นใหญ่ มีหัวหน้าหมวดผู้บำเพ็ญประโยชน์จำนวน 4 คน และมีสมาชิกผู้บำเพ็ญประโยชน์จำนวน 47 คน องค์ประกอบ 1 ด้านผู้บำเพ็ญประโยชน์ ผู้บำเพ็ญประโยชน์โรงเรียนคึมใหญ่วิทยา เข้าร่วมกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับการเทิดทูนสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ เนื่องในวันสำคัญต่างๆ เช่น วันสำคัญทางพระพุทธศาสนา วันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และกิจกรรมเข้าแถวเคารพธงชาติ มีความประพฤติปฏิบัติตนตามกฎ10 ข้อของผู้บำเพ็ญประโยชน์มากกว่า80%ช่วยเหลืองานของส่วนรวม เช่น จัดสถานที่ทำกิจกรรมต่างๆ ช่วยคุณครู ทำความสะอาดหอประชุม ซึ่งเป็นพื้นที่ส่วนรวม เป็นต้น ช่วยเหลือผู้อื่นเมื่อมีโอกาส เช่น ช่วยสอนการบ้านเพื่อน ช่วยครูถือของ ช่วยพ่อแม่ทำงานบ้าน เป็นต้น เป็นผู้คิดดี พูดดี ทำดี โดยมีการบันทึกการทำความดีอย่างน้อยวันละ1 ครั้ง เข้าร่วมกิจกรรมที่ก่อให้เกิดความรัก เช่น กิจกรรมสายใยแห่งความสัมพันธ์ กิจกรรม Girl Guides Family เพื่อให้รู้ประวัติความเป็นมา และช่องทางการติดต่อกันของคณะผู้บำเพ็ญประโยชน์แห่งประเทศไทยและนานาชาติ นอกจากนี้ มีการเข้าค่ายผู้บำเพ็ญประโยชน์ทุกปีการศึกษา เพื่อเสริมสร้างความสามัคคีในหมู่คณะ ผ่านกิจกรรมต่างๆในค่าย เป็นแบบอย่างที่ดีในการเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆที่โรงเรียนจัดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว กิจกรรมวันวิทยาศาสตร์ กิจกรรมวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา เป็นแบบอย่างที่ดีในการบำเพ็ญประโยชน์ต่อส่วนรวม นอกจากนี้ยังเป็นแบบอย่างที่ดีของบุคคลอื่นในการแต่งกายที่ถูกระเบียบ ถูกต้องตามกฎของโรงเรียนอย่างเคร่งครัด มีทักษะจำเป็นของผู้บำเพ็ญประโยชน์ในศตวรรษที่ 21 คิดเป็น100%เพื่อเป็นแนวทางในการพัฒนาตนเอง ให้สามารถเติบโตในโลกที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วได้ ใช้หลักประชาธิปไตยในการทำงานร่วมกับผู้อื่น เช่น การเลือกหัวหน้าหมู่ สมาชิกผู้บำเพ็ญประโยชน์ทุกคน มีสิทธิเท่าเทียมกัน มีเสรีภาพในการเลือก ใช้หลักเสียงข้างมาก โดยยอมรับเสียงข้างมากและรับฟังเสียงข้างน้อย เป็นผู้นำในการสร้างสังคมให้ดีขึ้น เพื่อเปลี่ยนแปลงโลกในทางบวก เช่น เป็นผู้นำในการรณรงค์การป้องกันโรคไข้เลือดออกในชุมชน เป็นผู้นำในการกิจกรรมปลูกต้นไม้ เป็นผู้นำในการแสดงกิจกรรมต่างๆในโรงเรียน เป็นต้น มีส่วนร่วมในการให้บริการเพื่อพัฒนาเพื่อน พี่ น้องผู้บำเพ็ญประโยชน์ โดยกิจกรรมการเรียนรู้ต่างๆของผู้บำเพ็ญประโยชน์ จะเน้นการสอนโดย พี่สอนน้อง ซึ่งรุ่นพี่จะเป็นคนถ่ายทอดความรู้และประสบการณ์ต่างๆให้รุ่นน้อง ร่วมถ่ายทอดทักษะต่างๆที่ใช้ในการเข้าค่ายพักแรมให้แก่กัน เข้าร่วมกิจกรรมโครงการสท.จิตอาสาบำเพ็ญประโยชน์ ซึ่งจัดขึ้นโดยสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดอำนาจเจริญ ระหว่างวันที่ 3 ธันวาคม 2564 ถึง 31 กรกฎาคม 2565 โดยทำกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ในสถานศึกษา โรงเรียนคึมใหญ่วิทยา วัดบ้านคึมใหญ่ และชุมชนบ้านคึมใหญ่ ได้เข้ารับการฝึกอบรมหลักเกณฑ์ เพื่อให้มีสมรรถนะด้านต่างๆ เช่น การเป็นผู้ประหยัดพลังงาน การเป็นผู้ทำนา การเป็นผู้ทำสวน การเป็นผู้อนุรักษ์น้ำ การเป็นชาวค่าย การเป็นผู้ท่องโลกอินเทอร์เน็ตอย่างชาญฉลาด เป็นต้น มีจิตอาสาในการเฝ้าระวัง รักษาความสะอาดในโรงเรียน ช่วยดูแลความเป็นระเบียบเรียบร้อยในหอประชุม รวมถึงการเป็นหูเป็นตา สอดส่องดูแลความเรียบร้อยจุดทิ้งขยะต่างๆ บริเวณถนนทางเดิน ทั้งในโรงเรียนและในชุมชน มีจิตอาสาในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในโรงเรียนและชุมชน เพื่อป้องกันและแก้ปัญหาสิ่งแวดล้อม เช่น ร่วมกันปลูกต้นไม้ เพิ่มพื้นที่สีเขียวภายในโรงเรียน รู้จักแยกขยะและทิ้งขยะให้ถูกที่ ไม่ใช้สารเคมี อันก่อให้เกิดปัญหาสิ่งแวดล้อมในการทำนาโรงเรียน เป็นต้น ให้ความร่วมมือกับสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดอำนาจเจริญ ในการเข้าร่วมโครงการสท.จิตอาสาบำเพ็ญประโยชน์ และเข้าร่วมโครงการปลูกต้นไม้เฉลิมพระเกียรติ องค์ประกอบ 2 ด้านหัวหน้าหมวดผู้บำเพ็ญประโยชน์ โรงเรียนคึมใหญ่วิทยา มีหัวหน้าหมวดผู้บำเพ็ญประโยชน์ทั้งหมดจำนวน 4 คน ผ่านการอบรมหัวหน้าหมวดผู้บำเพ็ญประโยชน์ขั้นสูงจำนวน 1 คน และผ่านการอบรมหัวหน้าหมวดผู้บำเพ็ญประโยชน์ขั้นพื้นฐานจำนวน 4 คน คิดเป็นร้อยละ 100 ในปีการศึกษา 2565 มีหัวหน้าหมวดผู้บำเพ็ญประโยชน์ เข้าอบรมหัวหน้าหมวดผู้บำเพ็ญประโยชน์ขั้นพื้นฐาน รุ่นกลาง รุ่นใหญ่ เมื่อวันที่ 6 ถึง 9 มิถุนายน 2565 ณ โรงเรียนสารคามพิทยาคม จังหวัดมหาสารคาม จำนวน1คนได้แก่ นางสาว Charitabloo ปาละวงวัน คิดเป็นร้อยละ 25 มีการประชุมเพื่อร่วมกันวางแผน และกำหนดแนวทางการพัฒนาการจัดกิจกรรมผู้บำเพ็ญประโยชน์ ให้สอดคล้องกับบริบทของโรงเรียน และสอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบัน มีการจัดทำโครงสร้างการจัดการเรียนรู้ ผู้บำเพ็ญประโยชน์ทุกรุ่นที่เปิดสอนในโรงเรียน โดยยึดจากแนวทางการจัดกิจกรรมผู้บำเพ็ญประโยชน์ของสมาคมผู้บำเพ็ญประโยชน์แห่งประเทศไทย นำมาปรับใช้ให้เข้ากับบริบทของโรงเรียน และครอบคลุมทุกโปรแกรมของ GGAT มีการจัดทำแผนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เน้นวิธีการของผู้บำเพ็ญประโยชน์ โดยเน้นวิธีการที่ผู้เรียนสามารถนำไปใช้ได้ในการดำรงชีวิตประจำวัน มีการประเมินผลการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ทุกครั้งระหว่างการจัดกิจกรรมด้วยวิธีที่หลากหลาย เช่น การสอบถามความเข้าใจ การสังเกตพฤติกรรม การปฏิบัติ การถ่ายทอดต่อ การนำเสนอ เป็นต้น เปิดโอกาสให้สมาชิกผู้บำเพ็ญประโยชน์ทุกคนได้แสดงความคิดเห็น เสนอความต้องการ และนำความต้องการและความสนใจต่างๆของสมาชิก มาร่วมกันวางแผน เพื่อจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่เปิดประสบการณ์และมีความสนุกสนานมากยิ่งขึ้น เป็นผู้ให้คำปรึกษาที่ดี โดยเปิดช่องทางให้สมาชิกผู้บำเพ็ญประโยชน์ทุกคน สามารถเข้ามาขอคำปรึกษาได้หลากหลายช่องทาง จัดประสบการณ์การเรียนรู้เรื่องระบบหมู่ โดยเน้นการเป็นผู้นำ ผู้ตาม และสมาชิกที่ดี โดยให้แต่ละหมู่ใช้หลักประชาธิปไตยในการร่วมกันกำหนดชื่อ สัญลักษณ์ เพลง และสถานที่ประจำหมู่ จัดทำทะเบียนรายชื่อสมาชิกผู้บำเพ็ญประโยชน์ในแต่ละหมู่ ทุกระดับชั้น ทุกประเภทในโรงเรียน รวบรวมเงินค่าสมาชิก ทั้งสมาชิกตลอดชีพและสมาชิกรายปี ส่งไปยังสมาคมผู้บำเพ็ญประโยชน์แห่งประเทศไทย มีการสร้างสรรค์สื่อ นวัตกรรม และวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ เพื่อนำไปใช้ในการจัดการเรียนรู้ เช่น กิจกรรมอุโมงค์กระดาษ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่มุ่งหวังให้สมาชิกผู้บำเพ็ญประโยชน์ เป็นผู้รู้จักการวางแผน ความสามัคคีในหมู่คณะ รวมถึงให้เป็นผู้คิดก่อนลงมือทำ บูรณาการงานต่างๆของสถานศึกษา ให้เกิดการบำเพ็ญประโยชน์ เช่น การนำวัสดุเหลือใช้มารียูสให้สามารถใช้งานได้อีกครั้ง เป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่สมาชิกผู้บำเพ็ญประโยชน์และบุคคลอื่นทั่วไป ในการเป็นผู้มีจิตสาธารณะ บำเพ็ญประโยชน์ต่อส่วนรวมด้วยความเต็มใจ เพราะแบบอย่างที่ดีมีค่ากว่าคำสอน ดังนั้นเมื่อหัวหน้าหมวดปฏิบัติเป็นแบบอย่างที่ดี สมาชิกและบุคคลอื่นๆ ก็จะปฏิบัติตาม องค์ประกอบ 3 ด้านผู้บริหารโรงเรียน ผู้บริหารโรงเรียนคึมใหญ่วิทยา ท่านผู้อำนวยการ ดร.อนงนุช วิริยะสุหทัย และท่านรองผู้อำนวยการ นางนภาพรปัญญาสาย มีความรู้ความเข้าใจในหลักการ และเป้าหมายของการจัดกิจกรรมผู้บำเพ็ญประโยชน์ในโรงเรียน ได้รับแต่งตั้งเป็นผู้ตรวจการ และรองผู้ตรวจการ กิจกรรมผู้บำเพ็ญประโยชน์โรงเรียนคึมใหญ่วิทยา เข้าร่วมอบรมหัวหน้าหมวดผู้บำเพ็ญประโยชน์ขั้นพื้นฐาน รุ่นกลาง รุ่นใหญ่ เมื่อวันที่ 6 ถึง 9 มิถุนายน 2565 มีนโยบายในการพัฒนากิจกรรมผู้บำเพ็ญประโยชน์ในการลงสู่ชุมชนมากขึ้น มีคำสั่งแต่งตั้งครูผู้รับผิดชอบกิจกรรมผู้บำเพ็ญประโยชน์ ได้แก่ นางสุภีโสดาภักดิ์ นางไพบูลย์มุรศรี นางสาวกัญญาต้นโพ และนางสาว Charitabloo ปาละวงวัน จัดสรรอัตรากำลังหัวหน้าหมวดผู้บำเพ็ญประโยชน์ต่อสมาชิกผู้บำเพ็ญประโยชน์ในอัตรา 1:12 ซึ่งเหมาะสมและเพียงพอต่อการจัดกิจกรรม มีการจัดระบบการนิเทศอย่างเป็นระบบ อย่างน้อยภาคเรียนละ1ครั้ง และติดตามผลการจัดกิจกรรมผู้บำเพ็ญประโยชน์ทุกปีการศึกษา ส่งเสริมและสนับสนุนให้ครูและบุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนคึมใหญ่วิทยา ที่รับผิดชอบกิจกรรมผู้บำเพ็ญประโยชน์ เข้ารับการอบรมหลักสูตรต่างๆ โดยเป็นแกนนำพาคณะครูเข้ารับการอบรม ยกย่องเชิดชูเกียรติ ให้หัวหน้าหมวดผู้บำเพ็ญประโยชน์ เป็นผู้ช่วยผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานบุคคล นอกจากนี้ยังเสริมสร้างขวัญและกำลังใจ โดยการมอบเกียรติบัตรชื่นชมหัวหน้าหมวด และสมาชิกผู้บำเพ็ญประโยชน์ในด้านต่างๆอีกด้วย มีการร่วมประชุมกับคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เพื่อร่วมกันวางแผนการจัดกิจกรรมที่สัมพันธ์กับชุมชน จัดกิจกรรมการบำเพ็ญประโยชน์บริเวณทางเข้าโรงเรียนและชุมชนโดยรอบ มีการประเมินผลด้วยวิธีที่หลากหลาย สรุปรายงาน และเผยแพร่ผลการจัดกิจกรรมการบำเพ็ญประโยชน์ต่างๆ ผ่านเฟซบุ๊ก องค์ประกอบ 4 ด้านการสร้างเครือข่ายในการบำเพ็ญประโยชน์ โรงเรียนคึมใหญ่วิทยา มีการบูรณาการเรื่องการอนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมผ่านกิจกรรม ตีฉิ่งทิ้งขยะ ซึ่งเป็นกิจกรรมสื่อความหมายในการปลูกจิตสำนึก ให้ผู้เรียนตระหนักถึงปัญหาขยะที่เพิ่มมากขึ้นทุกวัน มีการจัดกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์เพื่อการพัฒนาโลกที่ยั่งยืน เช่น กิจกรรมปลูกจิตสำนึกให้ตระหนักถึงประโยชน์ของต้นไม้ รวมถึงการส่งต่อกิจกรรมดีๆให้แก่กัน ส่งเสริมกิจกรรมที่ทำให้สมาชิกผู้บำเพ็ญประโยชน์ มีส่วนร่วมในการพัฒนาชุมชนรอบโรงเรียน ร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลคึมใหญ่ จัดกิจกรรมลงแขกดำนา เพื่อเป็นต้นแบบในการทำเกษตรที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับชุมชนรอบข้าง ร่วมกับสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดอำนาจเจริญ ในโครงการสทจิตอาสาบำเพ็ญประโยชน์ เพื่อบำเพ็ญประโยชน์ชุมชน บ้าน วัด โรงเรียน ระหว่างวันที่ 3 ธันวาคม 2564 ถึง 31 กรกฎาคม 2565 องค์ประกอบ 5 ด้านผลงานดีเด่น โรงเรียนคึมใหญ่วิทยา จะพัฒนากิจกรรมผู้บำเพ็ญประโยชน์ ให้มีผลงานดีเด่นในโอกาสต่อไป ขอขอบคุณค่ะ